มาอ่ะ
แม่แม่บังแม่บัง ค่ะก็แคมเปญนี้ของ m i n e r e นะคะ Crush on You นะคะ บิดขวดเพื่อบอกรักโลก รู้สึกว่าเป็นแคมเปญที่ดีมาก
เออ
ๆ เพราะว่าเรามาส่งต่อความรู้ให้ทุกคนรู้ว่าจริง ๆ single use plastic เป็นอะไรที่ไม่ดีสำหรับสิ่งแวดล้อมมากๆแล้วเพียงแค่เราดื่มน้ำ
อืม
m i n e r e นะคะ หรือว่าขวดพลาสติกที่เป็น PET เราสามารถบิด แล้วก็นำไปที่ 7-Eleven นะคะ เขาจะมีแบบถังให้เราหย่อน แล้วพลาสติกอันนี้ ขวดพลาสติกอันนี้จะโดนรีไซเคิลได้แบบไม่รู้จบชีวิตของเขาในการเป็นขวดพลาสติกไม่รู้จบเลยค่ะเขาสามารถโดนรีไซเคิลได้หลายรอบหลายรอบหลายรอบ
เออ
ก็อยากรณรงค์ให้ทุกคนช่วยๆกันนะคะ ดื่มน้ำเสร็จ บิดขวดแล้วก็เอาไปรีไซเคิล
อ่า
อ่าก็คือใช้แบบว่าเขาเรียกว่าขยะให้เป็นประโยชน์ได้ด้วยแล้วก็มารีไซเคิลใหม่เนาะ
ใช่ค่ะ แล้วแคมเปญในครั้งนี้น่ารักมาก ๆ Crush on You บิดบิดเพื่อบอกรักในแบบของเราได้สามารถสแกนขวดของ
อ่า
m i n e r e นะคะ แล้วก็สามารถเอาขึ้นบิลบอร์ดได้เลย
โอ
คุณอยากจะบอกรักแฟน
้
อยากจะบอกรักคนในครอบครัวก็ทำได้ค่ะเป็นแบบ
แคมเปญนี้มาในวันวาเลนไทน์เลย
คะ
แคมเปญนี้มาในวัน
มาวัน
ใช่ค่ะ
วาเลนไทน์เลย
วาเลนไทน์
เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่นะ แบบเฮ้ยเธอขับรถไปตรงนี้นะ แล้วก็มองขึ้นไปบนบิลบอร์ดจะเห็นเราบอกรักเธออยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งใหญ่ดีค่ะ
เออ แล้วเวลาลิซ่าเวลา ญาญ่าบิดปุ๊บแล้วญาญ่าบอกรักใครคะ
ก็อย่างแรกเลยนะคะ ตอนที่เราปิดขวดแล้วก็บอกรักโลกก่อนเลยค่ะ เพราะว่าเรากำลังจะรีไซเคิลพลาสติกค่ะ
โอ้โห
อ่า
แล้วอย่างที่สองบอกรักตัวเองเพราะการดื่มน้ำคือ
ที่สอง โอ้
อ่า
สิ่งที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำให้กับความสวยของร่างกาย
โอ
นี่เป็น้การดูแลตัวเอง
เราค่ะ
แล้วบอกพี่แบร์ตอนไหนคะ
อันนั้นไม่ต้องบิดขวดค่ะ
เออ
เออ
บอกทุกวันอยู่แล้วเหรอคะ
แค่บอกทุกวัน
ใช่ค่ะอันนั้นแค่พูดเฉยๆ
โอ
เออ อะไรวันนี้วันวาเลนไทน์ก็ทำง
้
ทุกคนคาดหวังแล้วเนี่ยรอดูรูปแล้ว
าน เออ
ว่าปีนี้มันจะอลังการแค่ไหน
อุ้ยไม่อยากทำให้ผิดหวังจังเลย แต่ว่า
โอ้ย
ย่าทำงานเสร็จแต่ว่าพี่แบร์ถ่ายละครค่ะ
อ๋
อ๋
เลิกกี่โมงยัง
อ
อ
ไม่รู้
จะมีเซอร์ไพรส์ไหมพี่ย่าหลังแบบพี่แบร์เลิกกองแล้วแบบ
ถ่ายงานเสร็จ
ไปไหนไปกินข้าวอะไรนิดหน่อย
ไม่ ไม่ได้กดดันค่ะ เพราะว่าพี่แบร์ถ่ายละครย้อนยุคเอาอยุธยา
อ่า
แล้วมันร้อนมากๆ
อ๋อ
ก็ like no pressure ค่ะแบบ
อ่า อ่า
มันกด
ไม่ต้องทำอะไรก็ได้
เออแต่ย่าก็คือพอเสร็จงานนี้แล้วคือจบว่างแล้ว
ใช่ค่ะ
ย่าก็ไปหาที่อยุธยา
โอ้
No
ทำไมอะลูก
พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้า
อ๋อ
อ๋อคือโตแล้วเนอะมันก็แบบทำงานก่อนเนอะ
เอาจริงๆนะคะ ไม่รู้ด้วยซ้ำอ่ะ <laughs> ว่ามันคือ
เออ
เดือนนี้แล้ว
อ่า
มันผ่านไปไวมาก
ทำงานไม่ ลืมวันเวลาอย่างนี้เหรอ
คือเดือน January อะรู้สึกว่านานมากเลยค่ะแต่ว่ามาเดือนที่สองแล้วก็รู้สึกว่า
เออเออ ใช่ใช่ใช่
วันที่ 14แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
แต่เหมือนพี่เบย์เขาบอกว่า
แบบ ไม่ทันเตรียมอะไรเลยแบบไม่ทันเตรียมอะไรเลยไม่ได้ซื้อดอกไม้ไม่ได้ซื้อเค้กไม่ได้ซื้ออะไรเลยค่ะ
โอ้ เราเองใช่ไหมที่ไม่ได้เตรียม
แต่มัน
ใช่หนูไม่เตรียมอะไรให้เขาเลยค่ะ
แต่พี่เบย์เขาบอกว่าเป็นโจทย์ยากสำหรับเขามากเลยนะในปีนี้เนี่ย
เออ
หรอคะ
เออเป็นโจทย์ยากมากเลยที่จะเซอร์ไพรส์เราจะทำยังไงดีเลย
โอ้เซอร์ไพรส์ไม่ได้หรอก
เพราะเรารู้ทันหมด
เรารู้
เพราะว่า เอา ทำงานให้เสร็จก่อน
อ๋
อ่า
เออ
อ
ยังคือ
แต่มันเป็นวาเลนไทน์ปีแรกหลังขอแต่งงานเลยนะพี่ย่า
Oh yeah
โอ้แย่
แต่ก็ไม่
ไม่ pressure ไม่ pressure เออ
yeah ไม่ pressure ค่ะเพราะว่า
เออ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 
จริง ๆก็
รักกันทุกวันอยู่แล้ว
ทำงานไปก่อน
หรือ
อืม
เพราะ
เออ
ว่าทุกวันหรือว่าทุกวันมันเป็นวันวาเลนไทน์สำหรับเราเหรอ
ว่ายังไงก็ต้องไป ถ้าจะพูดอย่างนี้ก็โกหกเพราะว่า
โอ้
เออ
ทุกวันเป็นวันวาเลนไทน์ไม่ได้หรอก
เออ
เราก็แค่เป็นมนุษย์บางวันเราก็ตีกัน
เออ
โอ้
ค่ะ
มันเป็นปกติ
เอาความจริง
มันเป็นปกติค่ะ
ปกติลิ้นกับฟัน
เออ
ใช่ใช่ใช่
เออ
เออแต่ช่วงนี้ไม่ตีช่วงนี้รักโอเค
ช่วงนี้เราต้องเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันค่ะ
โอ
เพราะว่า
้
เออ
งานหนัก
พี่แบร์ทำงานเยอะมาก
ใช่ใช่
ปกติย่าจะแบบโปรเจกต์เยอะมากๆแล้วพี่แบร์ก็จะต้องแบบสู้ๆนะ
เออเออ
แต่อันนี้กลับสลับกันค่ะ อันนี้พี่แบร์ยุ่งกว่าย่า
อ่า
เขาส่ง
เยอะเลย
แต่ว่า
สัญญาณอะไรยังแบบส่งข้อความอะไรมาตอนเช้าหรือว่าดอกไม้อะไรมาหรือยังมาล่วงหน้า
อืม
ก็พูดแล้วว่า
หรือยัง
Happy Valentine's Day
เออ
แค่นั้นเลย
ใช่
แต่คู่เราเป็นคู่รักต้นแบบเลยนะที่ติดโพว่าเป็นคู่รักต้นแบบในวันวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วจริง ๆ ก็มันเป็นวันที่น่ารักค่ะ ใช่ เราก็พยายามหากิจกรรมที่แบบ เราชอบทำกันอยู่แล้ว
เออ
สุดท้ายแล้วทุกปีมันก็มักจะเป็นเหมือนแบบตั้งโต๊ะให้เหมือนปิกนิก like อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
รู้สึกไงบ้างที่คน
เรารู้สึกยังไงยายะ
แบบยกให้เราเป็นคู่รักตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีใจค่ะยินดีค่ะ ก็เอิ่ม จริง ๆ อ่ะ ทักษะในการเลือกกิจกรรมวันวาเลนไทน์แค่เลือกสิ่งที่เราทำด้วยกันแล้วเรามีความสุข
อ่
ค่ะเออ
อือหือ
า
แต่พี่ยาย่ามองว่าคู่ย่ามีอะไรที่เป็นแบบตัวอย่างให้คู่อื่นได้บ้าง
ย่าเรา
ไม่รู้อ่ะ
อ่ะอย่างเช่นความสม่ำเสมอ
ไม่รู้
อ
เออ
ความใส่ใจความเข้าใจหรืออะไรอย่างเงี้ยลูก
๋ อย่าว่าอย่างหนึ่งที่พิเศษมากๆสำหรับย่ากับณเดชน์คือ เรานอกจากว่าเราเป็นคู่กันแล้ว เรายังเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุด
อ่า
อืม
เออ
เราเป็นทุกอย่างที่ความสัมพันธ์ของมนุษย์สองคนควรจะต้องเป็น
อ่า
เออ
อือฮึมันไม่ได้แค่เป็นแฟนกันเฉยๆแต่เป็นเพื่อนกันด้วย
เออ
ก็คือถ้ามีอะไรที่ไม่ดีหรืออะไรที่แบบผิด เราก็จะบอกกัน
อ่
อ่า
เราก็จะห้ามโกรธกันด้วยเพราะว่า
า
I'm still your friend too อะไร
พี่ย่ารู้สึกยังไง
มีกฎสองคนยังไงบ้างแบบว่าให้กฎกันเกินก็
น้องเขาตกลง
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่เคยมีข้อตกลงอะไรแบบนั้นค่ะ
อ่า
เออ
ขอให้มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ แล้วก็แบบแค่แบบใช้พื้นฐานของความแบบ respect กันเท่านั้นเลย
ก็คือไม่ได้มีแบบว่าห้ามโกรธข้ามวัน
พี่ย่า
มา
หรือโกรธกันปุ๊บต้อง
อ๋อไม่เป็นไรถ้าจะไปโกรธถ้าโกรธเป็นอาทิตย์ก็โกรธไปเถอะ
โอ้
ถ้ามันมีเหตุผลเราก็ต้องยอมรับให้ได้ค่ะ
เออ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 
เออพี่ยาแล้วอย่างคู่เราจริงๆแล้วเวลาเรางอนกันหรือทะเลาะกันมันหายกันไปเองด้วยความโตและเข้าใจกันไหม
ไม่ค่ะ no
เนาะ
หรือต้องคุย
no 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 ย่าเชื่อว่าไม่มีใครสามารถที่จะแบบโกรธโอ้นี่เป็น
ขายเอง
like topic Valentine's ที่
เออ
เออ
ใหม่เลยนะคะ แต่ไม่มีทางที่คนเราจะหายงอนได้ทันที
เออ
โดยที่ไม่คุยกัน
เออ
อ่า
มันหายไปไม่ได้หรอก มันจะอยู่ในใจอยู่ข้างหลังแบบนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการคุยกันให้
เออเออ
เออ
รู้เรื่องค่ะ
อุ้ยกูรูยาย่าเลิศอ่ะ
พูดนี้เขาหวานแล้วมันขึ้นมาในไอจีพอดี
เออ
อันนี้น่ารัก
เออ
คุยไปเรียบร้อยแล้วเขาหายแล้ว
แล้วเรายังไง
อ๋อ
พี่ย่ารู้สึกยังไงอะว่าหลายๆคนในประเทศไทยจ้องมองคู่เราแล้วพร้อมจะมีความสุขไปกับเราด้วย
เปิดขึ้นมาพอดี
ก็ดีใจค่ะ ดีใจค่ะ ก็เอาจริง ๆ นะคะ like ถ้าใครอยู่ข้าง like มองเดินผ่านกันแล้วต้องการแบบ love advice พวกเรายินดีค่ะ come on over คุยกันได้
เออ
อ๋อเขาให้คำเป็นที่ปรึกษาเลยเป็นศิลานีได้เลย
ย่าว่าทำได้
เออ
อ่า
ก็
มีเคยมีไหมเคยมีไหม
เคยมีคนมาปรึกษา
ขอ เรื่อยๆ บ่อยมาก
หรอ
เออ
อ่า
ใช่ใช่
ในวงการหรือว่าคนทั่วไปเลยพี่ยา
ส่วนใหญ่เรื่องอะไรส่วนใหญ่
คนก็เพื่อนๆ คนในวงการด้วย
อ๋อ
ส่วนใหญ่เรื่องอะไรที่เขามาขอคำปรึกษาเรา
หลาย ว่าแบบทำไมถึงได้เยอะเยอะ
<laughs> เรียว
ยืนยาว
ทำไมถึงได้ยืนยาว
ยืนยาว เออ
เออ
อืม เนี่ยมีหลายโอ้มีหลายขั้นตอนมากเลย
เออ
แล้วแต่ moment
สำหรับย่า ย่ารู้สึกว่าเราต้องถึงแม้ว่าจะคบกันเกิน7 ปี10 ปี whatever เรายังต้องจีบกันทุกวัน
ค่ะ
อ๋อ
อ่าเป็นการเติมความ
โอ้นี่เคล็ดลับของเราเลยเหรอ
ใช่ค่ะมันต้องเราไม่สามารถมองคนคนนั้นเป็นของตายได้
หวาน
โอ
เราต้องเติ้มตลอดเวลาไม่อย่างนั้นจะ
แล้วพี่แบร์ให้ความรู้สึกว่าเขาจีบเราทุกวันไหมในความรู้สึกเรา
ก็ เรามีนิสัยคล้ายกันมากๆค่ะ
ค่ะ
ก็เลยแบบ เรา
ก็แสดงว่าย่าก็จีบเขาทุกวัน
ก็ ดุบ้าง
เออ มีหลากหลาย feeling
หลากหลาย feeling
หลากหลาย feeling
เออ
อืมพี่ย่ามีเตาะไหมมีเตาะพี่แบร์ไหม
จีบ จีบบ้างหยุมบ้าง
ตอบแปลว่าอะไรอ่ะ
แบบหยอดหยอดหยอด
เตาะแบบ flirt เขาว่าเออ
อ๋อ
คำเอ
โอเคโอเค
หยอดหยอดเขาอะ
อ
แล้วแต่
ต้องมี
อยู่เองด้วย มีอยู่แล้วค่ะ
เออ
เพราะว่า เราต้องจำเสมอว่าช่วงไหนที่เป็นช่วงที่เรามีความสุขที่สุด เราก็ต้อง
อืม
recreate moment นั้นให้คนของเรามีความสุขแบบนั้นตลอดไปจนวันตาย
โอ
นี
้
่
ย
โอ้ย
กูรู้สุดๆวันเนี้ย
นะ
ถึงว่า
<laughs> I
กูรู้จริง
เราถึงว่าเราเป็นเจ้าแม่ที่ปรึกษาของ
know this is like
ๆ
wow
เพื่อนๆแสดงว่ายาย่านี่คือปักหลักเป็นแบบเขา
เออ
ทำหนังสือไหมลูก
เรียก
ไม่
เออ
ทำหนังสือ
เอาหนู
เป็นตัวแม่ของกลุ่มไหมเราเป็นตัวแม่ของกลุ่มไหมเวลาเรื่องความรักเพื่อนๆมาปรึกษา
ไม่ได้ ไม่ไม่ไม่ค่ะย่า ไม่ค่ะ จะมีหัวหน้าของกลุ่มที่ดีกว่าย่าอีกคน
คือ
อ่าคือใครคือใคร
อ๋อ
ไม่ใช่คนใน
อ๋
อ๋อ
วงการ
นอก
วงการ
อ
อ๋อไม่ใช่ในสื่อ
วงการเออ อ่ะล่าสุดเห็นไป birthday แม่แก้วมาด้วย
ค่ะ
เออ
ก็ จริง ๆ วันนั้นย่าทำงานค่ะ แล้วก็แบบไปแจมตอนที่แบบเป่าเค้ก
อ่าเออมีอะไรขวัญอะไรพิเศษให้แม่แก้วไหมคะ
ของขวัญอะไร ร่วมกับพี่แบร์
หรือไว้พรอะไรให้แม่บ้าง
อวยพรเหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิม
ทุกปีเลยสุขภาพให้มีความสุขเออ
อืม ใช่ ย่าว่าสำหรับแบบคนที่มีอายุแล้วแบบอวยพรเรื่องสุขภาพเป็นแบบสิ่งที่ดีที่สุด
อ่า
เออก็ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งใช่ไหมที่ย่าจะต้องแบบว่ามีเวลาเท่าไหร่ก็คือจะต้องแบบไปแจมไปร่วมด้วย
ไป ก็อยากไปเจออยู่อะค่ะ
เอองั้นหนังละฮะพี่ย่าถ่ายเสร็จหรือยังคะ
จบแล้วสิ
หนังเราปิดกล้องไปยัง Home Sweet Home
อ๋อปิดแล้วค่ะปิดแล้วค่ะ
โฮมสวีทโฮมลูก
Home Sweet Home ปิดแบบตั้งแต่เดือน
เรียบร้อย
December แล้ว
อ่
อ่า
อ่า
า
แล้วมีแผนเขาจะมีแผนโปรโมทอะไร
ได้ดู ปีนี้ไหมคะ
ไม่รู้เลยค่ะ แต่น่าจะปีนี้ค่ะ ปีนี้
ต้องไปแบบฮอลลีวูดทางโน้นได้ไหมแบบไปเมืองนอกทางโน้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู
ไม่รู้
อ่า
้
แผ่นยังไม่ออก
ยังไม่รู้เลย
โหดไหมพี่ย่าได้ถ่ายทำไปแล้วโหดไหมคะ
สนุกมากเลย
เออ
แบบสนุกมากๆแบบ เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆมากๆมาก อยาก
เออมันมี new experience อะไรกับเราบ้างกับการทำงานกับระดับโลกอะไรเงี้ย
ย่าว่าเหมือนแบบด้วยเวลาของเขามันจำกัดมากๆ แล้วทุกคนบินมาจากที่นู่นมาที่นี่ ก็เลยแบบทุกวินาทีมันมีค่ามากๆ
เออ
เราก็เลยรู้สึกว่า อ๋อมันแบบความตั้งใจ 130%มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็ดีค่ะ เป็นแบบมาตรฐานที่เราพยายามจะแบบทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆในทุกๆชิ้นงานต่อไปอีก
แล้วปีนี้พี่ย่าจะมี big surprise อะไรอีกไหมฮะโปรเจกต์ เรามีไหมมีโปรเจกต์ big surprise ไหม
ปีนี้เหมือนจะเป็นปีแห่งการเดินสายโปรโมท
อ่
ทุกอย่าง
อ๋
า
ค่ะเพราะว่า
งาน
งานมา
มีหลายอย่างที่ออกปีนี้ค่ะ
เออ
เออ
อันต่อไปก็จะมีละครมีนาค่ะ แล้วก็หนัง
อ่า
The Interest in April ค่ะ
โอ
อ๋อ้ยาวๆเลยอ่าโอเค
พี่ย่าค่ะขออีกเรื่องแม่ชมชมพู่ลูกชมว่าแบบพี่ย่ามีความเป็นแม่
อ่ะฮะ
เป็นแม่สูงมาก
อืม
จากที่เห็น moment กับน้องเกล
เหมาะกับการเลี้ยงเด็กยังไงเราอ่ะ ภูมิใจไหม
เป็นอะไรที่แอบเป็น unexpected ค่ะเพราะว่าหลายๆคนก็บอกว่าย่ายังไม่ค่อยโตด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยโอเค
เออ
แต่เด็กชอบเล่นกับย่านะคะ
ใช่
เออ
เข้าข้างตัวเองมาก
เรามีเทคนิคอะไรไหมตอนเลี้ยงเด็กน้องๆอ่ะ
ดึงดูดใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ รู้สึกว่าย่าก็สนุกด้วยค่ะ
เออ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 
ก็เลยแบบ
เหมือนพยายามทำตัวให้
น่าจะ
หรือว่า
เป็นวัยเดียวกับ
เออ
เรามีความเป็นเด็กเยอะทำเด็กเลยไว้ใจอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไปวัยเดียวกันอะไรเงี้ย
เขามีความสนิท
เจรจาเก่งค่ะ
อ่า
อ่าเพราะเราชอบคุยเราก็คุยแข่งกับน้องๆไปเลย
ใช่
ค่ะ
เหมือนพี่ชมบอกว่าเหมือนดูรูปแล้วเขาก็ยังจำ
<laughs>
เออแต่ย่าเป็นคนที่เข้าอารมณ์ได้ดี
ชื่อได้ว่าพี่ย่า
โอ้ยดีใจมากเลยอ่ะแบบ
เออ
ดีใจมากเลย
จินตนาการไหมตอนที่เรา
เออถ้าเกิดว่าเรามีเป็นลูก
ถ้าเป็นลูกเราอย่างเงี้ย
เออ
ของเราอะไรเงี้ย
ก็ หวังว่าย่าจะทำได้ดีเท่ากับแม่ชมค่ะ
โอ
เพราะว่าแบบ
้
น้องๆ น่ารักมากแบบ they're so แบบ
เออ
manner ดีมากๆแบบรู้เรื่องแบบใช้เหตุผลในการดำเนินชีวิตทั้งๆที่เขาแบบตัวแค่นี้เองอะไรอย่างเงี้
เออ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  เออ โอ
เห็น
ย
้
แล้วแต่วันนั้นมาก็ยังลง story อยู่
ไม่หยุดนะ
ก็ดูทุกวันค่ะ
โอ้ <laughs> ก็คือเป็นแฟนคนหนึ่งของเกลของบ้านนั้นเลย
แน่นอนค่ะ
อืม
ตั้งนานแล้วด้วยนะคะ
เออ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 
อันนี้ก็ถือว่าซ้อมซ้อมไปก่อนนะพี่ย่าเนาะเราก็จะ
ซ้อมซ้อมนะ
เลี้ยงเด็กๆแบบ
เออ
ว่าต้องเลี้ยงยังไง
ก็ซ้อมไปก่อนแล้วกันค่ะ
ซ้อมไปยาว
ไม่วันของตัวเอง
ยังไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนค่ะ
<laughs>
นึกว่าจะเผลอ
เออ
อีกนานมากๆค่ะ
อีกนานโห
เออ แต่ถ้าว่าหนึ่งพี่ย่ามีคือทุกคนจะคาดหวังว่าแบบพี่ย่าจะต้องแบบ ต้องมีของตัวเองอย่างนี้เลยนะ
เออ
ๆเพราะว่าดีทั้งคู่
เออ
ก็อยากมี
โอ้เสียดี
เชื่อดีเชื่อดี
โอ้
อ่า
หน้าตาน่ารักทั้งคู่
<laughs> สาธุ
ค่ะ
แล้ว
แล้วเดี๋ยววันนั้น
ยังค่ะ
เราจะเป็นแล้วเราจะเป็นแม่
อยากขอเล่นกับลูกเพื่อนก่อน
เราจะเป็นแม่ที่คลั่งรักลูกเราแค่ไหน
ไม่รู้ว่ากลัวว่าตัวเองดุจังเลยอ่ะ
โอ้
เอาแสดงว่าย่ามีพัดดุ
<laughs> อยากใช้เหตุผลในการดำเนินชีวิตค่ะ
เออ
เออตอบดีมาก
เออ อ่ะรอดูยาย่านะคะ
<laughs> รอดูค่ะ รอดูค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ